เฮ้พวกเตอนักเรียนทุกคน เตออย่ากิ้งกอกใส่ครูนักแรงดิ เตอแหลงงานอยู่ว่าครูชอบแหลงเรื่องเพื่อน เตอต้องรู้ด้วย ไม่ใช่ครูชอบแหลงเรื่องเพื่อนลูก แต่ครูแหลงด้วยความจำเป็น เตอเข้าใจหรือเปล่า แล้วครูเชื่อว่าหลายคนก็จำเป็นเหมือนครูนะเขาถึงแหลงเรื่องเพื่อนกันไง คือความจำเป็นของครูก็คือ ครูนอกจากตือครูหมอหนังรุง ครูหมอโนรา ด้านหลังเห็นไหมพวกเตอเห็นไหมด้านหลังครูเนี่ยครูหมอหนังรุงครูหมอโนรา นอกจากตือครูหมอหนังรุงและโนราครูยังตือครูหมอนินตาเรื่องเพื่อนลูก เออและการแหลงเรื่องเพื่อนของครู การนินตาเรื่องเพื่อนของครู เราต้องอัปเดต อัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดไงลูก ถ้าเราไม่มีเรื่องอัปเดต เราจะไม่มีเรื่องถวายครูหมอ เข้าใจหรือเปล่า เพราะเธอลองคิดดูว่าถ้าเป็นครูหมอหนังรุงหรือครูหมอโนราเนี่ย เราต้องบูชาด้วยมากหมากพลูธูปเทียน ตลอดถึงผลหมากรากไม้ อะไรเช่นนี้แต่ถ้าครูหมอนินตากลเนี่ยเราต้องบูชาด้วยเรื่องเพื่อนลูก เราต้องแหลงเรื่องเพื่อนเยอะๆ เพื่อเป็นการถวายครู ครูเชื่อว่าหลายคนนะตือครูหมอนินตากลอยู่ บางคนครูหมอมาแอบเลยลูกมาแงบแงบอยู่ครูหมอนินตากลน่ะ โดยเฉพาะป้าข้างเรือนเธอเห็นไหม ป้าข้างเรือนจะมีครูหมอด้วยนะ ครูหมอนินตากลน่ะแงบอยู่เธอเข้าใจหรือเปล่า แล้วครูหมอนินตากลยิ่งใหญ่ของครูก็อยู่ที่จุลีไงลูก เธอไปเลตาเธออย่างเหงาว่าครูนินตาเรื่องเพื่อน อันนี้ครูถวายครูหมอนะลูกนะ เข้าใจตรงกันนะ พวกเธอก็เหมือนกันนะ อย่าลืมไหว้ครูหมอนินตากลด้วยนะลูก